สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber นะครับผมกับเกมโปเกมอนนะฮะ The New Kanto ครับผม ซึ่งใน part ที่แล้วเนี่ยเรายังหาโปเกมอนที่เราเอามาใช้ในการจับไม่ได้นะฮะ อ่า นี่เลยคือปัญหานะครับผม อันเนี้ยไม่สำเร็จ อันเนี้ยก็ไม่สำเร็จนะครับผม ซึ่งผมว่าน่าจะ ใช้ตัวง่ายๆ อย่างเช่นโครแบท นะเราไปดูที่ถ้ำแรกกันดีกว่านะครับผม ถ้ำแรกสุดเลย เมืองวินดิเลียนนะ เอ่อไม่ใช่สิ ถ้ำแรกไม่ได้อยู่ในเมืองนี้ นี่ฮะ เขาอยู่นี่ อาชึบ อาชึบชึบชึบ ใช้โคแบทแหละ จบๆไป เออเออ คิดไม่ออกแล้วตอนเนี้ย เอ็ม ที Moon ครับผม เราไม่มีท่าแฟตครับ ที่แน่โคแบทมีเปล่า อ่า มีนะฮะ <coughs> งั้นเดี๋ยวเราใช้บอลเป็นบอลปลาเลยนะครับผม ถ้าจะให้มีความสุขไวๆก็ต้องเป็น Love Ball ใช่ไหม เออ นะ ผมจะหา Love Ball เอานะ อ่ะเอาท่าบอล <laughs> ไม่ลงไม่ love แล้ว <laughs> เออ มาลองอัด อ่า ในส่วนของ Rare Candy ดูครับผม เราจะอัดเต็ม max แล้วนะ <coughs> ถ้าจะให้ เวลขึ้นเร็วๆก็ต้อง อ่า ก็ต้องทำการไอ้อันนั้นอ่ะ <coughs> อ่า Confuse Ray Confuse Ray ดี ก็ให้เรียน skill ทุก skill ไปเลยครับ ได้มาปุ๊บก็เรียนปั๊บเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เป็น Golbat แล้วนะครับผม Swift ครับ ยังไงก็ต้องเรียนฮะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด Poison Fang ต้องเรียนฮะ <coughs> วินลุกครับผม นี่แหละท่าที่เราต้องการนะฮะ เอ่อ ไอ้ท่า Air Cutter เนาะ ดูดเลือดครับผม อืม โอเค ได้อยู่ เราเน้นท่าท่าเบาๆไว้ก่อนครับ ล้าง debuff ครับ <coughs> Venom Shock แทน Poison Fang ครับ อ่า เอส เอ้ย โอ้ ลบ มีลูกออก โอ้โห กลับไปใหม่เลย <sighs> โอ้โถเว้ย เริ่มต้นใหม่เลย ทุกคน โอ้โห ดีนะโหลด save ไว้แค่นี้ โอ้โถเว้ย อ่ะ เดี๋ยวเราคัดก่อนนะ โอเคครับ กลายร่างครับผม เป็นโครแบทนะฮะ ได้เรียนท่า Cross Poison นะครับผม โอ้โหฮะ แทนท่า Venom Shock ครับผม อันนี้ก็คือไม่ต้องห่วงละ เรื่อง skill ละ <laughs> โอเค save เลยนะ เออ ต้องเลี้ยวสูงๆเข้าไว้ครับ เดี๋ยวต้องไปปั๊ม Rare Candy มาเพิ่มนะเนี่ย ใช่ไหม หลังจากที่กลายร่างแล้วก็ไม่น่าจะได้ skill ใหม่แล้วนะครับผม <coughs> มันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมว่าร่างสุดท้ายจะไม่ได้ skill ใหม่นะฮะ เหมือนปิกาจูอ่ะนะครับผม ถ้าเราให้ปิกาจูกลายร่างเป็นไลชูแล้วเนี่ย มันจะไม่มี skill ใหม่แล้วนะฮะ อืม เรียบร้อยไปเลย โอเค เต็มเหนียวครับผมตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเอา Rare Candy มาเพิ่มนะ อืม อ่าเอานะ อีกตัวหนึ่งเข้ามาในทีม ตัวนี้ต้องชาได้นะฮะผม ก็คือ <coughs> ชาหรือหลับได้ เอาตัวไหนดี เอานะ เราไม่มี Thunder Wave ซะเลยสิ มีไหม มี Thunder Wave ไหม ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีนะผมนั้น <coughs> มีแต่ Thunder Shock ครับผม งั้นก็ต้องเรียกตัวที่มันมีอยู่แล้วนะฮะ เออ อย่างเช่น ฟูจิอิดาเนะ นี่ไหม ดูก่อนนะ มีไหม ไม่มีครับ <coughs> เฮ้ย ตอนนี้มีอวเลคอยด้วย ไม่มีฮะ เออ มา มา มาปั้นตัวนี้ไหม อันนี้เป็นสถานะชาที่ดีมากเลยนะ โอเค มา starter ครบตัวเลยฮะ <laughs> เฮ้ย ไม่มี False Swipe ดิ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ได้อยู่ดีว่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตัวมาก็หนีอยู่ดีใช่ไหม เออ งั้นก็ไม่ต้องแล้วนะ เออ เพราะว่ามันหนีได้นะครับผม อ่า เอาตัวตัวนี้ออก ออก ออก ออกจากทีมนะ <coughs> เอาสถานะมาไม่ได้ครับผม มัน ไม่งั้นก็ไม่ต้องติดสถานะนะ เออ เออ ไปนะครับผม ผม เออ การเตรียมตัวในส่วนของช่วงจบเกมนี่มันลำบากนะ โอเค ลง เนี่ย เราต้องปั๊ม Rare Candy ตรงเนี้ยฮะ อืม คือห้าอัน ห้าอัน เราต้องให้ทุกตัวเป็นเลเวลร้อยแล้วครับผมตอนนี้ ทุกตัวต้องอัพขึ้นเวลร้อยครับผม เดี๋ยวเราคัดกลับมานะ หลังจากที่เราเลเวลร้อยหมดแล้ว โอเค ตอนนี้ทุกตัวเลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะครับผม โอเค มา ไปทำในส่วนของเนื้อเรื่องกันต่อนะฮะ เราจะต้องใช้ในส่วนของโครแบทนะครับผม ขึ้นนำนะ แล้วก็ skill แรกเลยที่ต้องใช้ก็คือนี่นะฮะ มิลุกเนาะนะครับผม อ่า เทพตัวแรกที่เราจะต้องเจอคือตรงนี้เนาะ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันเร็วเท่าไหร่วะ ฮะ ไม่ใช่หรอ ถ้าเราเปลี่ยนถนนมันก็จะเปลี่ยนด้วยสิ ก็ไม่เปลี่ยนนี่นะ คลัตพอยซัน มันอยู่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้มีหญ้าด้วยเหรอ เออ โอเค Air Slash Air Slash นี่ มีหญ้าทางนู้น เฮ้ย เจอละเดียก้า โอเค ต้องใช้ มินลุกครับผม โอเค <coughs> เลือดน้อยจัดเลย โอ้โห เลือดน้อยจัดเลย เวลจะเวลร้อยอย่างเงี้ย ไม่ได้ฮะ งั้นก็ปามาสเตอร์บอลไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> มาสเตอร์บอลครับผม ไม่คิดว่าจะเวลน้อย เออ เวลน้อยแบบน้อยจัดๆเลยเลย โอ้โห ออกซิดได้อยู่ แทนห้า อืม ดูด ดูดเลือด โอเค ไปกันต่อนะครับผม จุดต่อไป อ่า เลโควซ่าอยู่ข้างบนเหรอ มันไปอัดกันอยู่ตรงนั้นเยอะเลย นั่นมันคืออะไรวะ อ่า ทาวแมป เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเฉย <laughs> เปลี่ยนตัวซะละ เออ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ได้สู้เหรอ หรือว่า หรือว่ามันมาใหม่ เวน ได้สู้หมดนี่ก็ โอ้โห กว่าจะถึงนี่ยากเลยนะ โอ้โห สู้ใหม่หมดถนนเลยเลยครับผม ท่านผู้ชม แล้วก็ถนนนี้มันหลบ หลบไม่ได้ด้วย เออ ไปหาตัวอื่นก่อนดีกว่า อืมฮึฮึฮึ ตัวนี้ เป็นอันเนี้ยนะฮะ ไม่ต้องเจอ ป่าก็ได้ใช่ไหม เจอแล้ว เทราคิออนครับผม บินลุกครับ โอเค ท็อกซิกครับ โอเค อันตราบอลได้แล้วครับ ไปที่ตัวถัดไปเลยครับ กราดอนเหรอ กราดอนอยู่ที่เดียวกันปะ ไม่น่าใช่ มานะ วิลิซิออนครับผม อยู่ข้างหน้าฮะ ตรงนี้ มันเปลี่ยนถนนนี่หว่า คลอสพอยซัน คลอสพอยซัน ตอนนี้เป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย วิลิซิออนครับ เอิร์ธเพจ เพจของอาร์เซอุส คลอสพอยซัน เป็นเหล็กเหรอ <laughs> มีแต่คนขวางเออ มาจากเทพมีแต่เทรนเนอร์ขวางนะ เดี๋ยวละวิเซออนครับผม มีลูกครับ ท็อกซิกครับ อันตราบอล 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 โหลดเซฟครับ มันฟอสวิปไม่ได้เฉยๆนะ ไม่ได้ฮะ เน็ตบอล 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 มันจะเริ่มแรงแล้ว พี่เมลี <laughs> ไม่ได้แล้ว นี่ตัวแรกมันจับง่ายว่ะเออ อันนี้จับยากเฉย มันดื้อว่ะ เอ้ย มันดื้อว่ะทุกคน มันไม่ได้เหรอฮะ แมตตาบอลมีจำกัดด้วยนะ ว่าหลังจากหลังจากนี้จะปลดล็อกมาโปเกมอนเพิ่มอีกนะฮะถ้าเราจับครบทุกตัวนะฮะ โอเค ไปในส่วนของหาเดียก้าเลยนะฮะ โอเค เอ่อ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนมาด้านขวาแทนนะ น่าจะเป็นตรงนี้ เปลี่ยนไหม ยังไม่เปลี่ยนครับ หรือว่าเขาใจดีให้เราเนี่ย มันถูกปะเนี่ย น่าจะถูกแหละ ถ้าเราไม่เจอหญ้าล่ะ แถวนี้มีไหม ได้ไหม หรือว่าต้องเจอหญ้า เพราะเมื่อกี้ไม่เห็นต้องต้องเจอหญ้าเลย เออ ไอตัวแรกนี่ไม่เห็นต้องเจอหญ้าเลย อยู่ๆมันเข้ามาสู้ทั้งที่ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในหญ้าเลยนะ อันนี้มันก็จะจับจำกัดวงได้ครับว่าถ้าเราอยู่อยู่ในจุดที่มันมันไม่มีหญ้า เออ มันต้องเจอเลย <laughs> ต้องเวียนหัว เออ ไม่ได้ว่ะ เอ้ย ออกแล้ว มีลูกครับ ไอ้ท็อกซิกไม่ได้มันเป็นเหล็กนะครับผม อืม Air Slash แล้วล่วงนะ Air Slash ล่วงนะ โปเกมอนเหล็ก Master Ball <laughs> โอเค จบ จบด้วย Master Ball เออ กาดอนอยู่ในน้ำเลยเหรอ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนแน่ ไคโอกา ไปไปนู่นแล้ว โอ้ หนีไปนู่นแล้ว มาสละทาว หนีไปนู่นแล้ว อืม ไม่มาว่ะ ไม่มาเดี๋ยวไปหาเอง เป็นโคบาลอนนะตรงนี้ โคบาลอน เอ้าเปลี่ยนไปเนี่ย อืมเรโกซ่ามา เดี๋ยวโคบาลอนนะ เดี๋ยวตัมมอนนะ ไม่ ฉันไม่ได้มาตีพวกแก ตรงนี้นี่ถนนนี่ผมไม่ได้ตีแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ น่าจะเดิน น่าจะเดินลำบากอยู่อ่ะ เออ โคบาลอน โคบาลอน เอามอนท่าคัดออกซะด้วย อ่ะสะดุดเรียนเลย อืม มันไม่มาหรอ ถูกนะ ถูกนะครับผม ถูก ไม่เจอฮะ ไม่เห็นเจอเลย ได้เปลี่ยนถนนแล้วอ่ะ โอ้ หนีไปนู่นแล้วครับ อืม หนีไปแล้ว ตัวนั้นไปยากอ่ะ เราให้มันมาดีกว่า เออ อืม เราแค่เปลี่ยนแผนที่ให้มันเรื่อยๆ มันจะได้มา ให้มันมาหาเราดีกว่า ถ้าเราไปไล่มันแบบเนี้ย น่าจะยากอยู่นะ เลย อืม โอ้ ไม่ย้ายที่ด้วย อะไรเนี่ย มันหนีไปนู่นแล้ว มันมันไปนู่นเลย <laughs> อืม อืม ยังไม่มา พอมอนมันเหลือน้อยมัน อะไรนะเป้าเป้าหมายให้จับมันก็น้อยลงฮะ มันก็เริ่มเล่นตัว อืม พอเราไปปุ๊บมันก็หนีอยู่ดี อะโถเว้ยเพิ่งจะมาเมื่อกี้อะเนี่ย <laughs> พอไปแล้วมันก็หนีฮะ เอาไป ไหนดูในแผนที่ดิ มันหนีไปข้างล่างแล้ว <laughs> ตามไปข้างล่าง ไหน หนีไปไหนละหนีไปข้างบนละ เนี่ยเราเพิ่งออกมาเมื่อกี้เออ ไอพวกเวน แม่มันก็หนีไปข้างล่างแล้ว หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน มาดิ มันหนีอ่ะ ยังยังไม่ถึงอีกนิดนึง ทำไมมันมันไม่มา พอเราไปหาปุ๊บมันก็หนีแตกตื่นมาจุดที่เราอยู่ เออ เออ อะโถเอ้ยเอาไปหาก็ได้มา มันแล้วมันก็หายด้วยนะ กลับไปอยู่จุดที่เราอยู่เมื่อกี้ เออ ใช่ไหม ได้อยู่เนี่ย จุดเดียวกัน ไคโอก้า มันเลเวลปันสามสิบ ถ้าเรามีมอนเวลยี่สิบเก้า ในทีมแล้วกดรีเพล เออ ใช่ไหมทุกคน แต่มันจะหนีในเทิร์นแรกกันดิ เออว่ะ ไปหามอน เดี๋ยว ไปหาดิกด้าแอเรียแท็บ มันกันหนีได้ปะ หนีได้ครับ เราจะต้องหาดิกด้าที่มี area trap นะผม คือตัวที่เราสู้แล้วมันมันหนีไม่ได้นะ เฮ้ย ไม่มี ดิกด้าภาคนี้ไม่มี area trap หืม อ๋อท้าสู้เฉย เฮ้ย ห้ามตาย อืม ต้องหาไอ้ดิกด้า area trap ดิกด้าที่แบบสู้แล้วหนีไม่ได้ มันหนีได้หมดเลย ดิกด้า area trap ไม่มีเหรอ โอ้โห ภาคนี้ มีอีกตัวหนึ่งคือนักคูล่า แต่ไม่รู้มันเกิดไหน <laughs> แล้วขยันหนีด้วยนะ โอ้โถเอ้ย โอ้โถเอ้ย อ่ะ ขอพักก่อนแล้วกันนะผมนะ เจอใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีครับผม แหมมันหลบซ้ายหลบขวาว่ะ